ขอโอกาส กับท่าน บัณฑิต พัฒนาราษฎรบนพื้นที่สูง ทั้งห้าอาสมหกอาสมในวันนี้ กับผม ในฐานะที่เป็นรองอธิการบดีมจรวิเขตเชียงใหม่ ก็มองเห็นความสำคัญของ พระบัณฑิต ที่ท่านได้เสียสละเวลา ช่วยกันเผยแผ่พระพุทธศาสนา อยู่ตาม ภูเขาตามที่ถิ่นทุรกันดาร ถนนหนทางก็ยากลำบาก พวกเราซึ่งอยู่ในเมือง ความเป็นอยู่นั้นก็ต่างจากพระบัณฑิตอาสา ที่ กับผม อาตมาภาพได้มีโครงการถวายเทียนพรรษา ทั้งสามสิบสามอาสม พร้อมด้วยเครื่องอุปโภคบริโภค ซึ่งก็ต้องขออนุโมทนาขอบคุณกับทางคณะเจ้าภาพญาติโยม ซึ่งที่ผ่านรายการวิทยุ ของ อาตมาภาพนั่นก็คือรายการคุยคุยธรรม ทางสถานีวิทยุ เอฟ เอ็ม เก้าสิบหก ของวัดพระธาตุดอยสุเทพ ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากเจ้าภาพ ทั้งหมดสามสิบสามอาสมครบ เพราะฉะนั้นก็ต้องขออนุโมทนาขอบคุณกับทางคณะเจ้าภาพแล้วก็ทาง เจ้าหน้าที่ ของศูนย์พัฒนา ราษฎรบนพื้นที่สูงก็คืออาจารย์สุชาติแก้วก้อ พร้อมด้วยพนักงานขับรถคุณโยมสุเทพ แล้วก็ท่านร้อยตำรวจเอกวิจิตร
ดอกเตอร์วิจิตร
ดอกเตอร์วิจิตร
เรือนอิน
เรือนอินที่เป็น ผู้ทรงคุณวุฒิได้มาร่วมกันถวายเทียนพรรษาในวันนี้ ถึงแม้ว่าจากกลางพรรษาก็ตาม แต่ในความเป็นจริงนั้นเราเป็นการ ไม่ได้มุ่งว่า เราจะมาตั้งใจถวายเทียนพรรษาอย่างเดียว เราตั้งใจว่าจะมาให้กำลังใจ พระบัณฑิต พัฒนาราษฎรบนพื้นที่สูงด้วย เพื่อเป็นการเยี่ยมเยียนแล้วก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน เพราะนั้นพูดถึงเรื่องของการกำลังใจนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญ ในการที่พวกท่านทั้งหลายนั้น ได้เสียสละเวลาในการที่จากความสบาย ที่อยู่ บ้านที่สุขแสนสุขจะสบายแต่ว่ามาอยู่ ในบนดอยมาอยู่กับชาวบ้าน ซึ่งก็มีภาษาต่างพูดไม่เหมือนกัน ก็ต้องขอชื่นชมอนุโมทนาขอบคุณกับพวกทุกท่านทุกท่านที่ ได้ เสียสละเวลาอันมีค่าและตลอดจนถึงได้ เป็นการบริการวิชาการ แก่สังคมแล้วก็ทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม ผมเห็น พระบัณฑิตทุกท่าน มีผลงาน ไม่ว่าจะเป็นทาง สื่อไลน์ของกลุ่มก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นงานไหนก็ตามผมก็ชื่นชมทั้งหมด ผมไม่ได้ว่าอาสมนั้นด้อยกว่าอาสมนี้เด่นกว่าผมไม่ได้มองอย่างนั้นผมมองว่าพวกท่านนั้น เป็นผู้ที่เสียสละอย่างครั้งยิ่งใหญ่ ที่ได้ช่วยเหลือ การเผยแผ่พระพุทธศาสนาผมมองนี้เป็นตัวหลัก แต่ผมก็ไม่ได้ตั้งเป้าหมายว่าพวกท่านจะต้องทำงานให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ประการใดเพราะฉะนั้น นั่นคือ ก็คือภาระหน้าที่ของพวกเราอยู่แล้วซึ่งเราก็ทราบตามหน้าที่ของพระบัณฑิต พัฒนาราษฎรบนพื้นที่สูงอยู่แล้ว ก็เป็นการให้ขวัญกำลังใจซึ่งกันและกันไม่ได้มา ตำหนิติโทษไม่ได้มา จับจ้องผิดอะไรพระบัณฑิตอย่างใดทั้งสิ้นอันนี้คือความรักของผมที่ผมมอบให้สมัยตั้งแต่ผมเป็นผู้อำนวยการสำนักวิชาการมาแล้ว พอผมเป็นรองอธิการบดีผมก็ไม่ทอดทิ้งพวกท่าน ผมก็ยังเป็นห่วงใยอยู่ตลอดเวลา พวกเรามีอะไรที่จะคอยหยิบยื่น ขอให้พระบัณฑิตรัศดาราษฎรบนพื้นที่สูง ก็สามารถที่จะ ร้องขอ ได้ตามที่ก้าวกับผมจะสามารถที่จะกระทำได้ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต้องขอ อนุโมทนาขอบคุณกับพระบัณฑิตพัฒนาราษฎรบนพื้นที่สูงในเขตของ จังหวัดแม่ฮ่องสอนทั้งหก ในวันนี้นะครับซึ่งก็มีท่านอาจารย์ พิเดชนะ ซึ่งก็อยู่ใน อาสมแม่ฤทธิ์ประแก่วันนี้และพร้อมด้วย อาสม
บ้านแม่ปูน
บ้านแม่ปูนแล้วก็อาสมบ้านใหม่
แม่สวรรค์หลวง
แม่สวรรค์หลวง ซึ่งก็ฝากอาจารย์พิเดชเอาไปถวายหรือเอาไว้ตรงนี้รอจนกว่าที่สถานการณ์ของน้ำหรือถนนถนนหนทาง ของอาสมบ้านห้วยโป่งแล้วก็บ้าน
แม่เหรอ
แม่เหลอ ดีแล้วก็ ท่านจะมารับหรือว่าพระเดชพระคุณท่านจะเมตตาเอาไปให้ที่แม่เสรียงยังไงก็แล้วแต่ ท่านอาจารย์พิเดชก็มอบให้กับท่านไว้เป็นขวัญกำลังใจกับทุกๆรูปครับผมก็ ยังเหลืออีกกว่ากี่อาสมที่เราจะต้องไป
เจ็ดครับ
อีก ประมาณเจ็ดนะครับซึ่งก็มีของเหมือนเดียวกันทั้งหมดอยู่แล้วซึ่งก็กับผมยินดีแล้วก็ พร้อมเต็มใจที่จะถวายให้กับพวกท่านอย่างน้อยก็เอาไว้ใช้ในวัดวาอาราม ขาดตกบกพร่องแล้วแต่ท่านทั้งหลายจะเอาไป แจกญาติโยมหรือจะแจกเด็กแจกอะไรก็สุดแล้วแต่ท่านก็ขอภาวนาไว้ แล้วก็ขออนุโมทนากราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งในความเมตตาของพระคุณท่านทั้งหลายได้สละเวลาเสียสละเวลาได้ มาช่วยเหลือพระพุทธศาสนาในนามของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตเชียงใหม่ แล้วก็ขอกราบขอบพระคุณในความเมตตาของพระบัณฑิตอาสาพัฒนาราษฎรบนที่สูงทุกๆท่านด้วยความเคารพอย่างสูงครับ
สาธุ ผมอาตมาภาพก็เป็นตัวแทนใน การรับเทียนพรรษา ในวันนี้ จากรองอธิการบดีมจรวิทยาเขตเชียงใหม่ได้มา ทำบุญในวันนี้ในนามพระบัณฑิตอาสาอาสมบ้านแม่ลิดปากแก่แม่ปูนแม่สวรรค์หลวงแล้วก็แม่เหลอห้วยโป่งพร้อมทั้งดอกแดงก็ขออนุโมทนา กับท่านพระครูสิริสิริบรมพิทักษ์ผสตร ในการมาให้กำลังใจกับพระบัณฑิตอาสาในครั้งนี้ก็ขอให้ เป็นร่มโพล่มไทรของบัณฑิตอาสาต่อไปนะครับก็ขอให้ ท่านจงมีความสุขความเจริญมีหน้าที่การงานแล้วก็พร้อมทางอาจารย์สุชาติแก้วก้อก็ดีที่คณะที่มามาติดตามมาก็ดีก็ขอให้ประกอบไปด้วยอายุวรรณะสุขะพละความปรารถนาสิ่งใดที่ชอบประกอบด้วยธรรมแล้วก็ขอสมดังความคิดความปรารถนาทุกประการเทอญ
ครับขอนมัสการสอบถามพระอาจารย์พระเทพพระมหาฐานันดรเขมปัญโญว่า อาศรมของเราหรือที่พักสงฆ์ของเราเนี่ย เรามีจำนวนคนน้อยครับแต่พื้นที่หมู่บ้านมันกว้างครับ อาจารย์มี ยุทธศาสตร์หรือแผนนโยบายอย่างไรที่ว่า เราจะสามารถดูแลพี่น้องบน ดอยเนี่ยให้ให้ทั่วถึงเนี่ยอาจารย์มีแผนหรือมียุทธศาสตร์คิดอย่างไรบ้างครับ
เจริญพรอาจารย์สุชาติ จากประสบการณ์ที่ทำมาทำงานมาสิบกว่าปี การเข้าไปในพื้นที่ต่างๆเนี่ยระยะแรกอาจจะแตกต่างกัน แต่พอผ่านประสบการณ์มา นิสัยใจคอคนก็เปลี่ยนสภาพพื้นที่ก็เปลี่ยน การที่ญาติโยมจะมาเข้าวัดตลอดหรือว่าจะอยู่กับเราตลอดนี้มันก็ไม่มีนะก็ เปลี่ยนไปตามกาลเวลาเพราะฉะนั้นพระแต่ละรูปที่ขึ้นมาทำงานบนดอยอย่างพระ บัณฑิตอาสามจรของเราเนี่ย
ครับ
แต่ละรูปเนี่ยสามารถที่จะ ทำงานได้หลายหมู่บ้าน อยากจะให้ได้ขยับขยายหมู่บ้านอื่นๆอย่างที่อาสมดอกแดง ได้ทำมาอย่าง ชาวบ้านโดยพื้นฐานโดยธรรมะโดยอะไรสอนต่างๆเนี่ยเขาก็มีพื้นฐานพอสมควรแล้ว สิ่งที่เขาจะรับได้สิ่งที่เขาจะทำได้ แต่ทีนี้หมู่บ้านอื่นนี่ยังไม่มี เนี่ยถ้าเราวางพื้นฐานตรงนี้นะวันเราวันพระใหญ่เราจะอยู่ที่ดอกแดง
ครับ
วันพระอื่นๆหรือว่าวันอื่นๆก็ไปอยู่ที่อื่น หรือไปเผยแผ่ไปอยู่กับชาวบ้านที่อื่น
อาจารย์มหาใช้หลัก ครั้งพุทธกาล
ครับ
คล้ายๆจรถาภิกขเวนั่นใช่ไหมครับประมาณนั้น
และ
อ่า
ใช้จรถาภิกขเว
อ๋อ
ไม่ได้อยู่กับที่คือเรา
ครับ อืมครับ
ถ้าเราได้ไปเยี่ยมจะได้เห็นปัญหาของชาวบ้านเมื่อชาวบ้านมีปัญหาเห็นปัญหาเขาก็จะได้ปรึกษาเมื่อได้ปรึกษาเราก็จะได้มีหลักธรรมที่จะให้เขาได้นำไปใช้แต่ถ้าเราไม่ออกไปเยี่ยมได้ไปเข้าไปหาเขาเลย เราก็ไม่รู้ว่าเขามีปัญหาอะไร ถ้าเขามีปัญหาถ้าไม่มีพระเขาไม่รู้ว่าจะถามกับใคร เพราะฉะนั้นเราก็เป็นทางเลือกให้เขาอย่างหนึ่ง เราไปเยี่ยมไปหาไม่ใช่จะต้องมีวัตถุอย่างเดียวเรื่องเนี้ย เขาเรียกว่า ปิยวาจา เนี่ยสังฆวัตถุสิบเนี่ยสี่นี่แหละมันก็ การเข้าไปเยี่ยมตรงนี้ก็จำเป็นสำคัญ
ครับก็คงจะขอนำเกี่ยวกับนโยบายหรือแผนการทำงานของของท่าน ดรพระมหาฐานันดรเขมปัญโยเนี่ย เราก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะได้เอาไปกระจาย
ได้
เอาไปพูดให้กับพระรูปอื่นๆอาสมอื่นๆได้ได้รู้ว่าการที่จะทำงานได้ผล นั่นน่ะในการเผยแผ่พุทธศาสนาบนพื้นที่สูงเนี่ย
ครับ
เราควรที่จะทำอย่างไรก็คงวันนี้เราได้แนวคิดละว่าสิ่งที่ท่านมหาทำว่าก็คือใช้หลักของจรถาภิกขเว
ครับ
นะครับ
ในการออกไปเยี่ยมลักษณะนี้ผมสิ่งที่อยากผมอยากจะพูดอยากจะฝากอยากจะบอกแก่พระที่เข้าไปเผยแผ่ ในการเผยแผ่พุทธศาสนาเนี่ยเอาความจริงเข้าไปเผยแผ่เพราะความจริงถ้าเราพูดมันก็จะพูด ฉะฉานพูดชัดเจนไม่อึ้งอึ้งอ้างอ้างแต่ถ้าเราพูดความไม่จริงหรือว่าไปอยู่ในพื้นที่แบบหลบๆซ่อนๆอ่ะ มัน จะพูดอะไรไม่ชัดเจนแล้วก็จะอึมครึมกับชาวบ้าน โดยเฉพาะในปัจจุบันเนี่ยหลายที่สร้างวัตถุสร้างอะไรออกไปในทางเทพออกไปในทาง
ครับ
ไสยศาสตร์ ยิ่งถ้าเราออกไปทางนี้มันก็ไม่ต่างจากศาสนาเดิมมันไม่ก็ไม่ต่างจากลัทธิความเชื่อเดิมแต่ถ้าเอาพุทธศาสตร์ มาใช้สอนความจริง หลักการปฏิบัติการพ้นทุกข์เนี่ย ชาวบ้านได้ฟังได้ปฏิบัติเนี่ยเห็นจริงแล้วก็ไม่มี ไม่มีความคิดที่จะเถียงเรา เพราะว่ามันพิสูจน์ได้ แต่ถ้าเอาไสยศาสตร์ส่วนมากปัจจุบันเนี่ยพระจะใช้ไสยศาสตร์เนี่ยชาวบ้านเขาสามารถจะเถียงได้ แล้วก็ไปเปรียบเทียบที่อื่นได้ แล้วว่าโอ้มันก็มีเหมือนกัน เพราะยังไงมันก็ได้ไม่ได้เจอความจริงอ่ะมันเป็นไปทางไสยศาสตร์อ่ะ แต่ถ้าเอาพุทธศาสตร์เอาความจริงสัจธรรมมาพูดมาคุยเนี่ย เขาก็จะนิ่งแล้วก็เขาจะยอมรับ ถ้าเขาทำได้ก็คือเขาก็ลุยถ้าทำไม่ได้ก็พระอาจารย์ยังทำไม่ได้ มันก็จบแล้วก็จะไม่มีปัญหาในกรณีการเถียงกันเรื่อง เอ่อความจริง
ครับผมครับครับอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับพระอาจารย์
ครับ
อย่างยิ่งครับที่ให้แนวแนวในการทำงานกับบนพื้นที่สูงก็คือใช้หลักหลายๆอย่างนะครับที่ที่ท่านอาจารย์ได้พูดนะวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์มาณโอกาสนี้ครับครับ
สาธุเจริญพรสาธุครับ